ผ้ายัน ผืนผ้าที่จารึกคาถาอักขระโบราณ และภาพสัญลักษณ์ต่างๆ ที่เกิดจากความเชื่อทางไสยศาสตร์ของผู้คนที่ถูกถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษนับพันปี
ตัวผมเองก็ไม่เชื่อว่ามันจะเป็นแบบนี้ไปได้นะแล้วก็มันก็เป็นไปแล้วไปเรียนแค่ สามสี่ ชั่วโมงเองพระอาจารย์บอกตัวนะโมพุทธายะพระอาจารย์อธิบายให้เราก็อธิบายโต้ตอบกันกับพระเหมือนกับเรามีความรู้อยู่ในหัวอยู่แล้วแปลกอะความรู้นี้ได้มาจากไหนก็ตั้งแต่เกิดมามันสะสมตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ได้ยินจากหลายๆที่มันก็สะสมอยู่ความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งที่ได้มาก็คือ ทุกช่องที่เราเขียนไปเรื่อยๆจะมีความพอดี ไม่ว่าจะใส่อักขระคิดจะใส่อะไรก็พอดีหมด หัวใจยันอันนี้เนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของ ที่ได้มานะจากจาก ความฝันนะอักขระเลขยันที่เป็นณเมตตาอักขระเลขยันที่เกี่ยวกับโชคลาภอักขระเลขยันที่เกี่ยวกับ คุ้มภัยปกป้องภัยแคล้วคลาดปลอดภัย ซึ่งทุกคนต้องการอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นณเมตตาค้าขายดีโชคลาภ ครอบครัวอบอุ่นความรัก นี่คืออยู่ในผืนพยัญชนะ ที่ผมเขียนทั้งหมดเลยเป็นในเรื่องของ จึงเรียกว่ามหายัน
เชื่อและศรัทธาอาจารย์ไพโรจน์มากๆค่ะอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถ้าเกิดบูชา ห้าสิบคูณห้าสิบ ถ้าเกิดชีวิตเราเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นก็จะตัดสินใจมาบูชาขนาด หนึ่ง เมตรคูณหนึ่ง เมตร ตั้งแต่จองขนาด ห้าสิบคูณห้าสิบ นะคะ ก็มีเรื่องงานเข้ามาเรื่องความรัก แล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ตัดสินใจที่จะบูชาขนาด หนึ่ง เมตรคูณหนึ่ง เมตรเลยค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดที่กำลังตัดสินใจที่จะบูชาลองตัดสินใจดูนะคะสำหรับมีนเองเนี่ยบูชาแล้วเนี่ยเกิดปาฏิหาริย์กับมีนจริงๆมีนเชื่ออย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ